โอเคครับพอดีมาเจอ เอฟ ซี นะครับทักทายสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับท่านท่านผู้ชมครับ
วันนี้มาเปิดเปิดหน้าก็ได้ครับเปิดหน้านิดนึงเขาจะได้รู้จัก
อ๋อ
วันนี้มาซื้ออะไร
ครับ ก็มาเดินดูของเรื่อยๆครับ
อ๋ออยู่แถวนี้เหรอครับ
ครับอยู่แถวนี้ครับแถวแถวบางพลีกิ่งแก้วเนี่ยครับ
อ๋อ อ๋อครับผมก็
อืมที่นี่ของก็มีเยอะครับมีทุกๆอย่าง
อ๋อครับผม
ราคาก็ไม่แพงราคาถูกครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ
อืมขอบคุณมากครับผม
อ๋อครับผมติดตามมานานแล้วยังพจน์ คนยโส
นานนานอยู่ครับหลายหลาย
อ๋อครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณนะครับวันนี้มาเดินก็เจอ เอฟ ซี นะครับ
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่นะครับ
สี่สี่เจ็ดครับหกแปดสามห้าครับ
นะครับผมก็เกี่ยวกับอะไรเอาเกี่ยวกับอะไร
ครับ เครื่องเสียงโดยตรงเลยวะ
เครื่องเสียงโดยตรงเลยเนาะ
ครับ ครับ
ต่อรองกันได้ใช่ไหม
ครับต่อรองกันได้ครับ
อยากได้ชุดไหนนะครับให้ดูนะครับ ร้านก็อยู่ตลาดคุ้มเกล้านะ คือกลายเป็นคนดังไปแล้วใช่ไหม
ครับรู้จักเยอะวันนั้นก็ไปตลาดสังกะสีเขาทักกัน
เอาเหรอ ตลาดสังกะสีไปวันไหนอ่ะผมไปวันนั้น ผมก็อยู่ที่ตลาดคุ้มเกล้านะครับ วันนี้ผมมาเป็นครั้งที่สองนะครับตลาดนี้ อ่าเป็นตลาดนัดเย็นนะครับตลาดคุ้มเกล้าตลาดนัด อ่าวันอาทิตย์นะครับ อ่าตลาดนัดลาดกระบังก็อยู่ก็ตลาดนัดคุ้มเกล้าก็อยู่ลาดกระบังนะครับผม อ่าถนนตรงนี้รู้สึกจะเป็นถนนเอ่อท่านเจ้าคุณหรืออะไรสักอย่างนะผมจำไม่ได้เดี๋ยว อ่าผมมารอบแรกนะครับก็ได้รับความสนใจนะครับตลาดนี้ก็เป็นตลาด วินเทจตลาดแบกับพื้นนะครับมีทั้ง เสื้อผ้านะครับของกินนะครับก็ตลาดทั่วๆไปนะครับแต่ว่า เน้นไปทางตลาด แนววินเทจนะครับของเก่า เครื่องเสียงเก่าอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราเดินดูด้วยกันนะครับ เนี่ยครับ ร้านแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นพวกเครื่องเสียงนะครับ ลำโพงเก่าอะไรพวกนี้นะ สวัสดีครับ นี่ล้อแม็กยังมีเลย โอ้ล้อแม็กรถยนต์นะครับบริสโตนนะ รู้สึกจะใหม่เลยนะเนี่ย นี่เลยครับ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าบางบางช่วงก็อาจจะไม่มีของที่เราต้องการถ่ายถ่ายคลิปนะครับก็ผมก็อาจจะเดินไวนิดหนึ่งนะ อ่าเนี่ย <coughs> พวกที่ เอ่อชอบเลือกซื้อสินค้ามือสองนะครับ ของเก่าของหายากนะครับตลับเทปแผ่นซีดี เสื้อผ้ามือสองนะครับนี่ อันนี้ล็อกแรกนะครับผมเดินซอยแรกนะครับเดี๋ยวเดินไปก่อนนะ อ่าของดีๆมันจะอยู่ข้างในนะตอนแรกๆอาจจะยังเป็นของ พื้นๆอยู่นะครับ เนี่ย เครื่องมือช่างนะครับ ขายอะไรขายคอม โน้ตบุ๊ก นะครับแล้วก็พวกนี่ ของเป็นแผงอย่างนี้ก็มีนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูตรงนี้ดีกว่า พวกสายชาร์จต่างๆนะครับผมก็เป็นพวก โอ้อันนี้มันเก่าจริงๆแล้วเนี่ย อะแดปเตอร์ต่างๆนะครับที่ชาร์จแบต เอ่อโซ่ นะโอเค เดินต่อไปนะครับอันนี้ซอยแรกนะ ซอยแรกก็ยังเป็นพวกเสื้อผ้าซะมากกว่านะครับ ผมเดินยาวๆนะครับ ถ้าคลิปยาวไปผมก็อาจจะตัดเป็นสองคลิปสามคลิปนะครับก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งเปิดนี้ นะครับสนใจก็มาเดินได้นะครับตลาดนี้ก็มีตั้งแต่ ช่วงเย็นนะครับผมมาวันอาทิตย์นะผมไม่แน่ใจว่ามีวันไหนบ้างนะครับ เนี่ย มีทุกอย่างเลยดีกว่า <laughs> มะม่วงยังมีเลย <laughs> นี่ ของที่มันต้องมีทุกตลาดเลยนะครับ เป็น เอ่อแตรรถนะครับแล้วก็ เอ่อมอเตอร์ของ มอเตอร์ไซค์หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ พัดลมนะครับ นี่ อุปกรณ์ช่างต่างๆเลยนะ กระเป๋านะครับอันนี้ เดี๋ยวนะผม เห็นมีเครื่องเสียงอยู่มุมนี้มุมหนึ่งนะครับ เป็น home theater เป็นมินิคอมโปนะครับ มินิคอมโปรุ่นเก่าเดี๋ยวผมเก็บภาพนิดนึงนะ เนี่ยนะครับก็ถ้าอยากได้ สินค้าแนวนี้นะครับก็ ให้มาดูได้นะครับที่ตลาดคุ้มเกล้านะครับ เอ่อบางที่ผมก็ไม่ได้ขอเบอร์โทรลูกค้าไอ้ พ่อค้าไว้นะครับก็ต้องขออภัยนิดนึงนะ ผมก็ถ่ายแบบแวบๆนิดนึงก็อาจจะไม่ได้ขอเบอร์โทรไว้นะครับ นี่เขาเลือกอะไรกัน ไปดูสิ ผมเห็นเขาลื้อกันโอ้รองเท้านะครับนี่ นี่เห็นไหม คือเสน่ห์ของมันอยู่ตรงนี้ไง
ไม่ต้องเข้าไปเชื่อมต่ออะไรแล้ว
ลุมกันแบบนี้เลยนะ รองเท้าไม่รู้คู่เท่าไหร่นะครับ
จ๋าแค่ประมาณชั่วโมงชั่วโมงนี้นี่ก็เต็มแล้วป๋าพอครั้งแรก
ลุมกันเต็มเลย
ครั้งแรกกระตุ้นแบตมันจะอยู่ที่ประมาณสอง
โอ้ เอาสวัสดีครับสวัสดี
แบบโตโน่
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับมาร้านเดิมอีกแล้ว <laughs> วนรอบที่สองนะครับวันนี้มาร้านเดิม ร้านนี้เขาขายอยู่ที่เดิมนะ ไม่ได้ย้ายไปไหนเลย นี่นะครับ ผมขึ้น
กลับบ้านนะครับ
อ๋อไปไปเดี๋ยวไปวันที่ยี่สิบเก้าครับมาเก็บเก็บคลิปไว้ก่อน เดี๋ยวไม่มีเวลาถ่าย
ไปไหนมีแต่คนรู้จักเลยตอนนี้คนออก
อ๋อ
ขอบคุณมากครับที่โปรโมทให้
อ๋อ มีคนรู้จักใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวให้บอกเบอร์โทรหน่อยมันมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดินข้ามได้ไหม
ได้ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถือไม้นิดนึงเอาถือไม้หน่อยเอาบอกเบอร์โทรหน่อยบอกเบอร์โทรหน่อย
ครับศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่นะครับ
สี่สี่เจ็ดครับหกแปดสามห้าครับ
นะครับผมก็เกี่ยวกับอะไรเอาเกี่ยวกับอะไร
ครับ เครื่องเสียงโดยตรงเลยวะ
เครื่องเสียงโดยตรงเลยเนาะ
ครับ ครับ
ต่อรองกันได้ใช่ไหม
ครับต่อรองกันได้ครับ
อยากได้ชุดไหนนะครับผมให้ดูนะครับ ร้านก็อยู่ตลาดคุ้มเกล้านะ คือกลายเป็นคนดังไปแล้วใช่ไหม
ครับรู้จักเยอะวันนั้นก็ไปตลาดสังกะสีเขาทักกัน
เอาเหรอ <laughs> ตลาดสังกะสีไปวันไหนอะผมไปวันนั้น
ไปวันอาทิตย์เป็นบางครั้งครับ
อ๋อผมไปวันนั้นไปนัดนัดกับปานัดโอ้ปานัดก็โดนด่ากันยับเลย <laughs> โอเคขอบคุณนะครับ
ครับ
นี่นะครับเป็นบรรยากาศนะครับตลาด นัดคุ้มเกล้านะครับเดี๋ยวผมเก็บภาพลานเขาไว้
ใหญ่หมด
อ๋อ โอ้ เขาปิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย นะครับ อุปกรณ์ช่างนะครับอันนี้ พวกค้อนพวกคีมนะครับ ของมือสองมันก็มีทั้ง ดีแล้วก็ไม่ดีนะครับก็คืออยู่ที่เราเลือกนะครับนะครับบางอย่างก็เป็นของสะสมนะครับ ของสะสมก็คือของพวกที่ เอ่อเขาหากันไปเพื่อ ไปต่อราคาแล้วว่าไปเรียกราคาเหมือนพระเครื่องเลยนะ เขาเขาจะเล่นกันนะครับในกลุ่มที่นี่นี่เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ อันนี้คือของสะสมนะครับประเภทนี้นะ คือไม่ใช่เก่าแล้วเก่าเลยนะเนี่ย มันจะเป็นของที่ว่าหายากนะครับ ก็คือกล่องเลยโคคาโคล่าเนี่ยครับ รุ่นไหนรุ่นไหนเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย นี่ ไม่ใช่ว่ามันมันมันเก่าแล้วมันไม่มีประโยชน์นะ มันมีค่านะครับยิ่งเก่ายิ่งแพงนะเนี่ย ข้างในนี่ร้านนี้เต็มเลย อันนี้คือของสะสมนะครับ ดูเครื่องปั่นยังมีเลย เครื่องบด
เปียวค่ะละสิบบาทหกห่อห้าสิบเลย
อันนี้ก็ลำโพง
คือมาไงเอาหายแท้โอเห็นแล้วอยากได้ คือสิเป็นตาไปคันเห็ดน้ำน้ำกะกะกะทิบ่ว่า
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเดินซอยที่ สองกันนะครับ นี่ครับ จะเป็นพวก เสื้อมือสองนะครับ เสื้อมือสองนี้เยอะมากเลย ทุกตลาดเลยผมไปก็คือเยอะนะครับ ไมค์ มิกเซอร์ก็มีนะครับ มิกใบตัวหนึ่ง ของอะไรของ เอ วัน นะครับ นี่ ซอยนี้รู้สึกว่าจะมีแต่เสื้อผ้านะครับ เดี๋ยวเราเดินไวๆสักหน่อยนะครับ ไปฝั่งโน้น บางตลาดมันก็ของเก่าจะเยอะนะครับ ของเก่าจะเยอะมาก
เรียนท่านเจ้าของรถ
นี่อย่างตัวนี้
ทะเบียนสอง ทเท่ารอเรือแปดสามเจ็ดสาม
มีเครื่องเล่น
ไปขยับรถท่าน ในขณะนี้นะครับ และรถท่านทะเบียนหนึ่งขอไข่ทะเท่า
อืม
สองสามเจ็ดหกไปขยับรถท่านด้วยครับ
นี่ ลื้อกันอย่างนี้เลย โอ้เขาลื้ออะไรกันเนี่ย สนิมเคลอะเลย <laughs> เครื่องมือช่างนะเนี่ย พวกเลื่อยนะ อันละเท่าไหร่ เครื่องมือช่างครับ แต่ว่าเป็นสนิม อันนี้ก็เป็นพวก อุปกรณ์ไอทีนะครับ หูฟัง เป็นลำโพงบลูทูธนะครับ อืม เป็นหูฟังนะครับ ผมก็ น่าสนใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมแวะมาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นพวก อะไหล่รถจักรยาน ซอยนี้ก็ไม่ค่อยมีเครื่องเสียงเท่าไหร่นะครับ ของเก่าก็น้อยนะซอยนี้เดี๋ยวไปดูอีกซอยหน้าแล้วกันนะครับ ซอยหน้า โอ้นี่ผมว่าจะเดินไปแล้ว เห็นโทรทัศน์ครับ โอ้ฝั่งข้างในก็มีนะ พอเดินเข้าไปถ่ายด้านในได้ไหมครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับ เป็นมินิคอมโปนะครับ ก็คือลำโพงรุ่นเก่าที่สมัยนั้นผมนิยมเล่นมากเลยนะ แพงนะครับ นี่ไม่ใช่ถูกๆนะ Panasonic อย่างนั้นนะ โซนี่นะครับ ดอกลำโพงนะ ทีวี ฮิตาชินะครับ
หลายข้องเริ่ม
<laughs> ติดไว้ก่อน
ติดไว้ก่อนไม่ใช่ปัญหา
โซนี่นะ นะครับเป็น
เฮ้ยยังไงกลับบ้านแล้วทิ้งทิ้งไม่ดีแล้ว
โอ้เยอะ
เฮ้ยพอหยิบไปปุ๊บเอาเติมของอีก เติมดิพ่อค้าเติมเรื่อยๆเซเว่นรู้เหรอ
แผ่นซีดีก็มีนะครับ มามาทุกวันไหมครับมาทุก
วันวันเดียว
มาวันอาทิตย์วันเดียวนะครับพ่อค้าบอกเบอร์โทรได้ไหมครับเผื่อมีลูกค้าสนใจ บอกเบอร์โทรนิดนึง
ศูนย์แปดสามเก้าหนึ่งหกศูนย์หนึ่งศูนย์แปดครับ
ครับผมก็เป็นลำโพงเก่าแบบนี้นะครับผมก็สนใจก็เดี๋ยวติดต่อตามเบอร์โทรนะครับ ตามที่พ่อค้าบอกนะครับผมก็ขายวันอาทิตย์ที่ตลาดคุ้มเกล้านะครับ มีหลายแบบมากเลยมีทั้งเครื่องเล่นแผ่นเสียงส่วนมากมันใช้ได้ไหม
ไหนฮะ
อ๋อก็คือทั่วไปคือมันใช้ใช้งานได้
ไม่เสียหรอก
อ๋อนะครับ
ตัวบางตัวก็ได้มันไม่ได้
อ๋อครับผมก็ขายตามสภาพนะ ครับผมโอเคครับขอบคุณนะครับ นะครับบางคนก็อยากให้ถามเบอร์โทรพ่อค้านะครับก็ถามให้แล้วนะครับก็ถ้าสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรนะครับ เดินกันยาวๆเลยดีกว่า โอ้ เดี๋ยวนะครับ เนี่ย กีตาร์ก็มี มีกีตาร์ไฟฟ้าด้วย
แต่มีตัวผมเอาพันหกยี่ห้อเดียวกันนะ อันนั้นเป็นแคทีฟแต่วันนี้ไม่ได้เอามาครับ
อ๋อครับ ขายกีตาร์อย่างเดียวเหรอครับ
ขายหลายอย่างพี่ หลายอย่าง
หลายอย่างเลย รองเท้าด้วยนะครับ
ขายเยอะพี่ยกเว้นวิญญาณ
<laughs> ขายทุกอย่างยกเว้นวิญญาณนะครับ พ่อค้าบอกนะครับผม ก็เป็นกีตาร์มือสองนะครับ โอเคเดี๋ยวเดินต่อไป เมื่อกี้ผมไปเดินซอยนั้นก็ลืมเปิด เปิด เปิดเทปนะครับ ถ่ายไปจนหมดแล้วไม่ได้เปิดเทป เดี๋ยวเรามาเดินซอยนี้แล้วกันนะครับ เห็นเขามี ชุด นี่ชุดเขาเรียกชุดอะไรเนี่ย
เนี่ยพี่เจอพี่เก็บหมดเนี่ย ตอนนี้พี่มีอยู่สี่เม็ด เม็ดไอ้นี่เม็ดหนึ่ง
สวัสดีครับ ลำโพงเก่าก็มีนะครับนี่ อันนี้ซอยที่สามนะครับ ต้นไม้ เสื้อผ้าซะมากกว่านะ
คุณนะครับ เรียนเจ้าของรถ สองกไก่ดอเด็ก เก้าสี่หกเจ็ดกรุณาขยับรถด้วยครับ
โอ้ได้ตำแหน่งดีเนาะ
เนี่ยผมมองเห็นไกลๆรู้สึกจะมีลำโพง ตู้คู่นะครับ ของอะไรเนาะนี่เนาะ
เรียนเจ้าของรถ
Music บีเค
สาม กไก่สอฤษี เจ็ด สี่หนึ่งสองกรุณาขยับรถรถด้วยครับ
ตู้แช่ตู้เย็นนะครับก็มีนะ เรียกว่ามีครบแล้วกันนะครับ นี่เสื้อผ้ามือสองนะ เขาเลือกกันอย่างนี้เลย
สองนะครับ กรุณากลับไปขยับรถโดยด่วนเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องมือช่างนะครับ อะไรรถมอเตอร์ไซค์นะครับฝั่งนี้ อะไรมอเตอร์ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ผมดูผิดไป เป็นเครื่องปั๊มน้ำ เครื่องปั๊มน้ำนะครับพัดลมเนี่ย ก็ถ้าถ้าตลาดนี้นะ ผมว่าอะไรช่างนะเยอะแล้วก็พวกของ ของสะสมก็พอมีนะครับตลาดนี้นะ ตลาดใหญ่นะแต่ว่าหนักไปทางเสื้อผ้า นี่ เครื่องมือทหาร มีระเบิดด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมขอถ่ายหน้าคนถ่าย ครับผม โอ้โหวันนี้จัดเต็มนะครับ ขายชุดทหาร <laughs> ลูกก็จะเอาอะไรนะครับ
เนี่ยพี่ปานั่งอยู่รับได้เก้าสิบกิโลค่ะ เก้าสิบกิโลรับประกันให้ค่ะ หมดหมดรอบนี้แล้วไม่ได้แล้วนะคะ ประกอบให้ใหม่ได้ค่ะ
นี่นะครับ ฝั่งนี้แบกับพื้นล้วนๆเลยนะ ก็เป็นของกระจุกกระจิกนะเป็นของเด็กๆซะมากกว่า ของเล่นอย่างนั้นนะครับ นี่อันนี้ก็น่าจะเป็นของสะสมนะตุ๊กตาเก่านะครับ พวกมนุษย์ยอดมนุษย์รถเหล็กอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวไปเดินซอยที่สองนะครับ ไปเดินกัน ซอยนี้รู้สึกจะหมดแล้ว ก็มาเจอร้านกีตาร์นะครับกีตาร์ อันนี้น่าจะเป็นมือหนึ่งนะ สวัสดีครับ
ได้พี่ดูได้
ครับผม อันนี้เป็นมือหนึ่งเหรอครับ
ครับมือหนึ่งทุกตัวครับพี่
มือหนึ่งนะครับผมก็ เอ่อ อ๋ออันนี้กีตาร์ <coughs> อ๋อครับราคาเริ่มต้นนะครับพันหนึ่งนะครับ
เดียวอันนี้
อืม มา
สองพันทุกตัวพี่ราคาพิเศษสองพันทุกผมโปรไฟฟ้าด้วยนะพี่
อ๋อครับ ครับผมบอกบอกราคาพ่อค้านิดนึงได้ไหมครับเผื่อละเอ่อ
ครับพี่บอก
เบอร์บอกเบอร์โทรนิดนึงครับ
อ๋อบอกเบอร์โทรผมมา
ใช่ครับ
ศูนย์ศูนย์หกสี่ครับพี่ศูนย์หกสี่หนึ่งหกสองเก้าห้าสามหกครับผม
โอเคครับเผื่อมีคนสนใจนะครับผมก็
ได้พี่ดูโป่งไฟฟ้าเห็นไหมพี่ อี คิว พร้อม
นี่นะครับ
สองพันเท่านั้นเอง
สองพันนะครับผมเอาราคา
ราคาพิเศษเลย จากสองพันแปดหรือสองพัน
อืมนะครับนี่
ดูได้
นี่นะครับ นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อพ่อค้านะครับ
<laughs> ขอบคุณมาก
ตามเบอร์โทรเลยนะตามเบอร์โทรนะครับ ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมจะจะสโลว์ให้ดูไหมเนี่ย
เอาให้ตั้งสายมีตั้งสาย
โอ้ <laughs> นึกว่าจะสโลว์ให้ดู <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวสนใจยังไงก็ติดต่อนะครับกีตาร์นะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับนี่
แพงเลยพี่ไม่แพงเลย
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับ นะครับผมก็จะพยายามถามเบอร์โทรพ่อค้านะครับในจุดที่ เผื่อมีคนสนใจนะครับ นี่ มีดอกลำโพงด้วย ของอบอ้อมด้วย
ลองฟังได้นะครับ
โอ้อันนี้เป็น เหมือนเอาของในบ้านมาขายนะเนี่ย ต้นไม้ก็มีนะ โอ้อันนี้มัน มันคือโกดังหรือเปล่าเนี่ย ดอกลำโพงครับ อันนี้อันนี้ขายยังไงครับขาย
แปดพันครับ
อ๋อครับผมก็คือ เหมือนเหมือนมีหลายแบบมากเลย
ครับ
อ๋อนี่นะครับ
มีตั้งแต่เขาเสียเสียหลายกว่ารู้ตนหักเขากำลังเข้มข้นน้ำตาไอล้นเขา บ่สน ดอก
เขาก็เหมือนเอา power แล้วก็เปลต่างๆมา มาประกอบกันนะครับก็ ครับผมขอบคุณครับ
ฉายหนังครับ
อ๋อครับฉายหนังได้ อ๋อมีเครื่องฉายหนังด้วยอ๋อ บอกเบอร์โทรบอกเบอร์โทรพ่อค้าหน่อยครับ เบอร์เบอร์โทรอะไรครับ
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าสามหกแปดศูนย์แปดสองครับ
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับเผื่อเผื่อมีคนสนใจนะขอบคุณครับ อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ โอ้เขาลือกันเต็มเต็มเลย เขาลืออะไรกันเนาะเนาะ
เตากลมเตาแก๊ส
<laughs> ลือกันเข้าไปเลยใช่ไหม
กล้องวงจรปิดนะคะ สินค้าหลักสิบด้านในเลยนะคะ
โอเคครับบรรยากาศก็เป็นคึกคักอย่างนี้นะครับใกล้ปีใหม่แล้วก็อย่างนี้นะครับ คนก็เริ่มมาเยอะแล้วนะ ผมมาค่อนข้างจะมืดนะวันนี้ โอเคเดินไปเรื่อยๆนะครับ ของหลากหลายนะครับบางบางจุดที่ไม่น่าสนใจผมก็จะไม่ได้แวะนะอ๋ออย่างเงี้ยเราจะต้องแวะแล้วล่ะ เป็นพวกเครื่องเสียงนะครับ เพราะว่าช่องของเราเป็นช่องเครื่องเสียงเราก็ต้องแวะที่เกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับผม โอเคครับพอดีมาเจอ เอฟ ซี นะครับทักทายสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับท่านท่านผู้ชมครับ
วันนี้มาเปิดเปิดหน้าก็ได้ครับเปิดหน้านิดนึงเขาจะได้รู้จัก
อ๋อ
วันนี้มาซื้ออะไร
ครับ ก็มาเดินดูของเรื่อยๆครับ
อ๋ออยู่แถวนี้เหรอครับ
ครับอยู่แถวนี้ครับแถวแถวบางพลีกิ่งแก้วเนี่ยครับ
อ๋อครับผมก็
อืมที่นี่ของก็มีเยอะครับมีทุกๆอย่าง
อ๋อครับผม
ราคาก็ไม่แพงราคาถูกครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ
อืมขอบคุณมากครับผม
อ๋อครับผมติดตามมานานหรือยังพจน์ คนยโส
นานนานอยู่ครับหลายหลาย
อ๋อครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณนะครับวันนี้มาเดินก็เจอ เอฟ ซี นะครับ มา <laughs> เมียมากับลูกสาวเหรอลูกสาวหรือลูกชาย ลูกชายเหรอ โอเคครับเดี๋ยวเดินต่อไปนะครับ นะครับก็ ไปที่ไหนก็มีคนรู้จักเราก็ดีใจนะครับ นี่นะครับ โอเคครับขออภัยนะครับกล้องอาจจะวูบไปวูบมา ผมเหวี่ยงกล้องไปเหวี่ยงกล้องมานะครับ คือ <laughs> การถ่ายคลิปของผมก็คือถ่ายเรียวๆนะครับไม่มีการ ตัดต่ออะไรมากมายนะครับก็นิดหน่อยครับตัดต่อนิดหน่อยนะครับ นี่ ลำโพงบลูทูธ นะครับ แบตเตอรี่
เสื้อสามตัวร้อยครับลงใหม่สวยๆเลยครับ
นี่นะครับ
ถ้าไม่สลักก็ไม่สวยดีกว่า
สลักชื่อ ไม่ใช่สลักยี่ห้อ
YouTube Music คือแอปฟังเพลงจาก YouTube และเป็นดีเจส่วนตัวของคุณ ที่เพียบพร้อมด้วย mix ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอารมณ์ไหน หรือกำลังทำกิจกรรมอะไร ไม่ว่าจะออกกำลังกาย หรือเป็นค่ำคืนที่นั่งชิลกินไอศครีมทั้งคืน สมัคร YouTube
นะครับก็ เป็นอีกหนึ่งตลาดนะครับที่แนะนำให้มาเดินนะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางลาดกระบังนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็ ตลาดคุ้มเกล้านะครับ ผมมาหลาย รอบนี้รอบที่สองนะครับจะบอกว่าหลายรอบก็ไม่ใช่นะครับไกลนะครับสำหรับผมผมนั่งรถ ไฟฟ้ามานะครับมาแอร์พอร์ตลิงก์นะครับแล้วก็ ต่อแท็กซี่มาก็หลายต่ออยู่นะครับผมไม่ค่อยรู้เส้นทางสักเท่าไหร่นะครับ ตลาดนี้ก็ครอบคลุมนะครับมีทั้งของกิน ของใช้ต่างๆของมือสองนะครับ เครื่องมือช่างอุปกรณ์ช่างต่างๆนะครับผมก็ มาเดินได้นะครับชิวๆนะครับวันอาทิตย์นะ ผมไม่แน่ใจว่ามีวันไหนบ้างนะ แต่ผมมามันเป็นวันอาทิตย์นะครับ โอเคนะครับวันนี้สวัสดีสำหรับท่านที่ติดตามจนจบนะครับ สวัสดีครับผม